เกอร์ไปเลยทำไหมเนี่ย380แล้วกัน มา ขอสวยๆไม้ที่4ว่าไง จะบวกไปหรือเปล่า จะบวกหรือจะลบ มา ขอบกับขอบ โอ้โหไพ่คู่ว่ะ โอ้โห เราก็ไพ่คู่ โอ้โห ถ้าใครสายไพ่คู่นะ บวกฉ่ำรอบนี้ แต้ม สวยงาม คิดว่าจะบ้าจี้ขอบเข้าตามไปอีก โอเค สวยๆ ทุกคนบวกมา 360 โอ้โห ทุกคนบวกมา 4 ไม้ติดแล้วนะ ขึ้นมา 1,700 แล้วทุกคน โอ้โห ทุนแค่ 300 กำไร ถ้าไม่รวมทุนก็ 1,400 แล้วทุกคน สุดมาก ใครที่สนใจอยากได้สูตรนะ ก็สามารถตามมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมาตามสูตร AI บาคาร่าค่าย SA Gaming กันเหมือนเดิมนะทุกคนนะ แล้วก็อยู่ที่โซน C ค่ะวันนี้ ทุน 300 บาท มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะทุกคน ไม้แรกเราไม่ทันแล้วปล่อยมันไปค่ะ มารอบนี้ banker นะทุกคนนะ แต่ว่าสูตรมันให้ไป player ว่ะ โอ้โหรอบนี้สูตรมาแล้วนะ บอก banker ค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ห้อง D02 นะทุกคนนะ ห้องบาคาร่าก็จะเป็น D02 เหมือนกันเด้อ มันจะมีโซน D กับโซน C ดูให้ดีนะทุกคนนะรอบนี้เราขอจัด banker ไปตาม step ค่ะทุกคน ตามสูตรไปเลยนะจ๊ะ มา โอเค เปิดสวยๆ5มาว่ะ 3 โอ้โห อย่านะ โอเค ดึงสวยงามค่ะทุกคน ดึงขอบเข้าเรา 5 แต้มนะ รอบนี้บวกไป 190 จ้า สวยงามมากทุกคน ใครที่สนใจนะ ก็สามารถตามมาได้นะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะรอบนี้สูตรก็บอกจัด banker ค่ะทุกคนไหล banker เหรอรอบนี้ขอไปเลยแล้วกันนะ banker โคตรสวย สวยจริงหรือเปล่า มาดูไปพร้อมกันนะทุกคน ขอสวยๆเถอะไม้นี้ อย่าเลย ยังไง โอ้โห 10 กับ 10 โอ้ 6 แต้ม โอ้โหสวยงามค่ะทุกคนเรา 7 แต้มนะ โอเค แต้มเดียวเราก็ได้แล้วค่ะ บวกมา 465 นะไม้นี้ก็บวกไปอีกสวยๆทุกคน ตอนนี้เหมือนสูตรมันจะให้เราไหล banker นะ มา ขึ้นมา 955 ค่ะทุกคน เราก็จัด banker ตามสูตรไปเลยแล้วกันนะรอบนี้ไป 400มีเศษ50 จัดไป 450 ไปเลยจ้า ขอสวยๆเหมือนเดิม อย่าเพิ่งตัดนะ โอ้โห หน้า8ว่ะทุกคน โอ้โห ป๊อก8ยังไง โอ้โหสวยงามค่ะทุกคนเขาป๊อก8เราป๊อก9นะ แต้มเดียวคือแบบโคตรเสียวอะทุกคน เสียวมาก เกือบไปแล้วนะ โอเค ไหล banker ต่อแล้วทุกคน สูตรบอกไหล banker ต่อนะ ตอนนี้ขึ้นมา 380 เดี๋ยวดูแป๊บ โอเค ไปก็ไปนะทุกคนนะรอบนี้จัด banker ไปเลยทำไหมเนี่ย380แล้วกัน มา ขอสวยๆไม้ที่4ว่าไงจะบวกไปหรือเปล่า จะบวกหรือจะลบมา ขอบกับขอบ โอ้โหไพ่คู่ว่ะ โอ้โหเราก็ไพ่คู่โอ้โหถ้าใครสายไพ่คู่นะบวกฉ่ำรอบนี้ แต้มสวยงามคิดว่าจะบ้าจี้ขอบเข้าตามไปอีกโอเคสวยๆทุกคนบวกมา360โอ้ทุกคนบวกมา4ไม้ติดแล้วนะขึ้นมา 1,700 แล้วทุกคนโอ้โหทุนแค่300กำไรถ้าไม่รวมทุนก็ 1,400 แล้วทุกคนสุดมากใครที่สนใจอยากได้สูตรนะก็สามารถตามมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะหรือว่าแชทมาก็ได้นะ @mtcc มีแอดนำหน้าด้วยเด้อ อ่ะรอบนี้จัด banker ไปเลยค่ะ banker ไหลต่อเหรอ มา ขอสวยๆ โอ้โห3แต้มขอแต้ม2แต้มว่ะ โอ้โหเขา4แต้มขอเถอะแต้มมา โอ้ยดึงขอบเข้าโอ้โหทุกคน เอาแล้วรอบนี้ลบ700เกิน740หายไปแวบกับตาเหลือ 1,000 โอเคไม่เป็นไรยังกำไรอยู่รอบนี้สูตรบอกไป player นะทุกคนนะ อ่ะเราจัด player ไปครึ่งหนึ่งก่อนละกัน500ขอไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ ยังไง จะรอดไหมขอสวยๆ3มา โอ้โห โอ้ยอย่าขอบนะขอแต้ม โอ้ย4แต้ม เสมอนะทุกคนไม้นี้โอเคดีกว่าเสียนะทุกคนนะเสมอไม่เป็นไร รอบนี้สูตรบอกไป banker นะทุกคนนะ โอเค รอบนี้เราอัด banker เลยแล้วกันนะ ตามสูตรไปเลยแล้วกัน 1,000 อ่ะไปให้หมด อ่ะโอ้ 1,004 บาทโอเคไปค่ะทุกคน ไม้นี้เป็นไงเป็นกัน ขอสวยๆมายังไง โอ้โห ขอบขอบ อุ้ยขอแต้มให้โล่งใจหน่อยโอ้โหยังจะ10อีกนะทุกคนยังไงโอ้โหเขา6แต้มอย่าบอกนะว่าเรา โอ้ยแล้วก็ทุกคนเสมออีกแล้วไม้นี้โอ้โหคิดว่าจะโดนอีกแล้วนะไม้นี้เขาจั่ว6เข้าโอเค เสมอมาอีกแล้วทุกคนรอบนี้สูตรอุ้ยสูตรไหลต่อนะคิดว่ามันจะ รอสูตรอ่ะรอบนี้ก็จัด banker ตามสูตรไปเหมือนเดิมนะทุกคนนะ มา ยาวๆ ขอสวยๆแล้วกัน มา โอ้โห ทำไมไพ่เป็นแบบนี้วะสองไพ่คู่แล้วอุ้ย6แต้มโอเค ขอไป โอเค สวยงามค่ะ บวกมาจนได้นะทุกคนนะ บวกมา 953 ขึ้นมา 1,900 นะทุกคนนะ โล่งใจไปหน่อยนะทุกคน โอเค โคตรสุด รอบนี้สูตรบอกให้รอ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะรอสูตรไปเลยละกันนะทุกคนนะ รอตามสูตรไปละกัน รอบนี้เราปล่อยผ่านไปนะทุกคน มา โอ้โห player 6แต้ม โอ้โห banker ป๊อก9นะทุกคนนะ มา รอบนี้สูตรจะขึ้นไหม อ่ะรอบนี้สูตรมานะทุกคนนะ จัด banker ไปเลยค่ะ ตามสูตรไปนะ สูตรบอกจัด banker ค่ะทุกคน รอบนี้ขอไป banker นั่นแหละมา 1,400 เลยแล้วกันนะ โอเค อัดไปเลยค่ะ ขอสวยๆไม้สุดท้ายเลยแล้วกันนะทุกคนนะ วัดใจ จะได้ทุนพัน up หรือว่ากำไร เอยจะได้กำไรพัน up หรือว่ากำไร200มาดูกัน โอ้โห4แต้ม แต้มมา6แต้ม โอเค ดึงคอไป โอเค สวยงามค่ะทุกคน โอ้โห ขึ้นมา 3,335 บาท โอเค ทุกคน วันนี้กำไรเรา 3,000 นะ ไม่รวมทุน ใครที่สนใจอยากได้สูตรก็สามารถตามมาได้เลยนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย สมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรบาคาร่าฟรีเข้ากลุ่มฟรีนะจ๊ะ ไม่มีทำยอดเทิร์นนะทุกคนนะ รับรองว่าปังแน่นอนจ้า